เป็นพื้นที่ที่ก่อสร้างใหม่นะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวผมถามที่จริงเนาะพื้นที่ตรงนี้มีเอกสารสิทธิ์อะไรไหมครับตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ย
ยังไม่มีครับ
ฤาษีสมบัติ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ บริเวณ ธรรมสถาน ถ้ำฤาษีสมบัติ อันนี้เป็นทางขึ้นบริเวณ ถ้ำสมบัตินะครับ ถ้ำฤาษีสมบัติถ้ำเดิมนะครับถ้ำเดิม ส่วนด้านนี้ นะครับทำเป็นถนนคอนกรีตเข้าไป อันนี้เป็นพื้นที่ที่ก่อสร้างใหม่นะครับ เป็นที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำฤาษีสมบัติ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
อธิบายนิดนึง โอ้โห พอดีเงี้ยก็คือพอดีมีเรื่องร้องเรียนไปที่กรมป่าไม้
ครับ
ขอให้ตรวจสอบว่าการเข้ามาอยู่ของสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย ชอบตามกฎหมายไหม
ครับ
ทางหน่วยพื้นที่
อืม
มีทางชุดปฏิบัติการพิเศษของสำนักพิโลก
ค่ะ ค่ะ
มีตำรวจตชด มีทางตำรวจบกปตสตำรวจป่าไม้ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้า ตรวจสอบ
ค่ะ
อาศัยความเป็นเจ้าพนักงานนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คือป่าสงวนแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ป่าเขาโคกหล่น
ค่ะ
เนาะก็เลยจะขออนุญาตตรวจสอบ ที่ไปที่มาการเข้ามาอยู่ในพื้นที่อะไรพวกนี้รบกวนทางท่านแม่ชี
แล้วก็นี่ก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ให้
อ๋อ
ข้อมูลได้ค่ะ
ให้ข้อมูลได้ใช่ไหม
อ๋อให้ข้อมูลได้ทั้งหมด
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวน้องก็อยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคืออยู่มานานพร้อมกับพระอาจารย์เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอยู่ที่หลังพระอาจารย์2ปี
อยู่ที่หลัง
แม่ชีอยู่
เดี๋ยวผมถามที่จริงเนาะพื้นที่ตรงนี้มีเอกสารสิทธิ์อะไรไหมครับ ตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ย
ยังไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับแล้วก็มีการขออนุญาต
ขออยู่ กำลังดำเนินการอยู่
ข อดู
ดูเอกสาร
หลักฐานด้วยนะครับหลักฐานการ
โอ้เอกสารไม่ใช่เก็บไว้ไหม คือของท่านอาจารย์
คือเดี๋ยวเราทางเราก็จะดูถ้าเกิดว่ามีการดำเนินการอะไรว่าความถูกต้องหรือไม่อยู่ในขั้นตอนใดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว
นั้นตอนนั้นนะก่อนหมดวาระกันนะครับ
นายกผู้หญิง
แล้วก็ แต่ว่าในช่วงที่นายกเสือขอเนี่ย
นายกผู้หญิงเที่ยวถ้ำ
มันก็มีเรื่องของทางหลวงเข้ามาไล่แล้วล่ะ
ไหนต้องเที่ยว
เข้ามาให้รื้อถอนนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบสรุป final นะเนาะ แล้วก็ จนสุดท้ายนะครับที่เราทำเรื่องไปก็ไปที่ ภาค 4เนาะที่โลกใช่ไหมครับ สำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 4ที่โลกนะครับทำเรื่องทิ้งไว้ตั้งแต่ปี 65 ประมาณ 65 นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็มีการตอบกลับมา แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับจนถึงจะแล้วจนรอดในช่วงนั้นที่ว่าป่าไม้เขาไอ้ทางหลวงเขาให้รื้อเนี่ย พระอาจารย์ก็เลยต้องมาหา ทางหลวงก็จะบีบให้เรารื้อ ให้เร็วไง ก็เลยต้องรื้อเข้ามาครับ
อ๋อผู้ใหญ่สัญญา
ผู้ใหญ่
ป่าสงวนเนี่ย
ครับ
นะมันจะไม่รับอนุญาตก่อน
ต้องได้อนุญาตจากกรมป่าไม้
นะครับอันนี้ไอการทำเรื่องทิ้งไว้เนี่ยก่อนที่จะ ขยับขึ้นมาหรืออะไรเนี่ยควรจะต้องตรวจสอบก่อนว่าได้รับอนุญาตหรือยังนะครับ นะอันนี้เนี่ยคืออันนี้ผมก็พูดถึงตามหลักการก่อนนะว่าเป็นอย่างนั้นอันนี้เราจะเข้าไปก่อนเนี่ยแล้วก็
ตามหลักครับ
มาที่หลังเนี่ยมันก็นะมันก็ไม่ถูกต้องนะครับอย่างเงี้ยถือว่าก่อสร้างถาวรนะของช่างเข้าใจอยู่แล้ว ก็ดำเนินการจะรู้อยู่แล้วว่า พอมันมีการสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
เพราะอันนั้นเวลาเขาจะติด
จะต้องขออนุญาต
ต่อถ้อยคำเดี๋ยวเราเดิน
ตามพรบควบคุมอาคาร
ฟังไม่ได้เอาส่วนที่เรา
เพราะตอนนี้ประกาศใช้หมดแล้วทุกพื้นที่ใช่ไหมประกาศใช้หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเดินขึ้นไปน้องก็วัดเลยครับผมเนาะ
จะได้สบายใจเดี๋ยวเผื่อไม่มีอะไรที่หายครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ